Breaking Now 14 นาฬิกากับสลิตาค่ะ สภาปฏิรูปแห่งชาติประชุมความคืบหน้ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ พร้อมรับทราบข้อเสนอการปฏิรูปประเทศไทยต่อไปค่ะ นายเทียนฉาย กีระนันทน์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติเป็นประธานการประชุม โดยมีการพิจารณารับทราบรายงานความคืบหน้า การดำเนินการของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ รับทราบรายงานข้อเสนอการปฏิรูปประเทศ ของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมถึงการรับทราบความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ของคณะกรรมาธิการปฏิรูปการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบเกี่ยวกับร่างพรบประกอบกับรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ รวมถึงรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกสปช.เรื่องจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยมีกลไกป้องกันและขจัดความทุจริต และการประพฤติมิชอบที่มีประสิทธิภาพค่ะ ในปี 2557 ประชาชนของประเทศจีนใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นกว่าปี 2556 ถึง 30 ล้านคนค่ะ สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานอ้างข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของจีน ที่ระบุว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในจีนจนถึงสิ้นปี 2557 มีจำนวน 648 ล้านคน เพิ่มขึ้นจากปี 2556 ถึง 30 ล้านคนซึ่งประเทศจีนเป็นประเทศที่มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดในโลกไปก่อนหน้านี้แล้ว และประชาชนชาวจีนใช้เว็บไซต์ที่กล่าวถึงการข่มเหงประชาชนของรัฐบาลจีน ซึ่งสร้างความกังวลให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นอย่างมาก จนต้องปิดกั้นเว็บไซต์ทางการเมืองอย่างเข้มงวดค่ะ กลับมาติดตาม Breaking News ช่วงต่อไปในช่วงเวลา 15 นาฬิกาค่ะ